พี่เบิร์ดครับที่เอาโอ่งมาตั้งไว้ข้างหน้าผมทำไม
เป็นพ่อพันธุ์อันดาบ้าของเราครับเจ้าดำเกิงครับ
มัน อ๋อ อืม
อ๋อนี่คือตัวพ่อที่ให้ไข่ออกมานี่แหละครับผม
อ่า
นะครับ กับตัวเมียตัวไหนฮะ
เฮงๆอยู่นู่นครับ สีน้ำตาลครับ
โอเค
อ๋อ
ครับผม
นี่ใช่ไหมครับที่บอกว่าเป็นเต่าสายพันธุ์ที่ใหญ่ ที่สุดไหมตัวนี้
คือถ้าไม่เทียบกับกาลาปากอสนะครับ
ครับ
คือกาลาปากอสเขาใหญ่ได้กว่านี้เคยเห็นก็โอ้โห เกือบวานะครับ
อืม
ที่เป็นซากใช่ไหม
เกือบ ใช่ครับแต่จริงๆตอนนี้ก็คือยังมีเหลืออยู่นะครับยังมีเหลืออยู่ในสวนสัตว์บางที่แต่ว่าก็เหลือน้อยมากแล้วอะตัวสอง
เป็นซาก
อืม
ตัวเท่านั้นแหละฮะ
ครับ อืม
แต่ก็มี Saddleback กาลาปากอสที่ยังพอเหลืออยู่นะครับให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่ะแบบใกล้
ครับ
ผสมได้อะครับช่วงนี้จะบอกได้ชัดเจนเลยว่าไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
ครับ
20 นิ้วก็ อย่างนี้ยังดูพลาดอีกเหรอครับ
ประมาณนี้ โอ้ยังมีพลาดได้
แบบถ้าซูเนี่ยแบบรุดนึงก็รู้แล้วเนาะอ๋อ
ใช่ใช่เพราะมันดูจากช่องเพศได้เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูความใหญ่ของ เจ้าอัลดราบ้ากันนะครับอันนี้คือแบบยังใหญ่ไม่สุด
โอ้ยยังใหญ่ได้อีก
อีกเยอะนะครับ
เยอะเยอะเยอะ
อันนี้แม่ที่เพิ่งให้ไข่ไป
ถ้าที่เกาะซีเชลนี่ที่เห็นกันก็อย่างนี้เลยนะ
โอ้
ใหญ่ๆอย่างนี้เลย คน ที่เป็นหลบ
Seashell on the seashore
ข้างตัวมันนี่มองไม่เห็นเลย
อ๋อ
ฮะใหญ่มากอย่างกับขอนอย่างกับ
อืม
นี่ครับ
โขดหินใหญ่ๆเลย
อืม
ฮะ
เฮงเฮง
เขียนชื่อไว้ด้วย เห็น
เดี๋ยววันหลังเราทำ laser tattoo ไหม CO2
ส่วนใหญ่ก็ marking อย่างนี้แหละฮะ
อืม
จะได้ไม่เป็นรอยที่กระดอง
ผมเห็นมีคนทำที่ขูดกระดองเลยนะที่พม่า
ฮะแต่จริงๆผมว่ามันไม่ดีนะเพราะว่าจริงๆ
ผมเข้าใจ
nerve ending หรือว่าตัวปลายของเส้นประสาทนะครับมันก็มาจบอยู่ที่ตรงผิวกระดองด้วยดังนั้นการที่จะไปทำแกะสลักหรือ
ครับ
จะไปกรีดหรือจะใช้ลูกเจียตัดหรือจะเขียนเป็นชื่ออะไรอย่างนี้ก็ไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะ
แต่ก็ทำกันหายครับสุดท้ายหายฮะ
ฮะฮะ พอแก่ไปมันก็ค่อยๆจางไป
ไม่ได้ลายหายครับหาย
เต่าหาย
เต่าหาย
เราหายไปจากศูนย์
นะฮะ
อืม
อัลดราบ้าเนี่ยในธรรมชาติยังเหลืออยู่เยอะไหมครับตอนนี้
ในธรรมชาติก็มีที่เกาะซีเชลก็เยอะนะครับแล้วก็เกาะ
เดี๋ยวเช็ค
มอริเชียสก็ยังมีอยู่ ครับผมก็ ผมว่าก็มันยังไม่หายไปอะนะครับ
อ๋อยังอยู่อีกยาวนะครับแล้วก็ในสถานที่เลี้ยงก็ยังมีการเพาะพันธุ์ได้แล้ว
ยังมีอยู่อีกเยอะ ถูกฮะเขาเพาะพันธุ์กันง่ายกว่าบ้านเราเยอะเลยฮะ
อ่า โอ้ ครับ
ฮะ บ้านเรานี่อยู่ในตู้ incubate ของเขานี่เอามาใส่ตะกร้าใส่กล่องใส่ลังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็
ครับ
อืม
ปล่อยให้มันฟักเองเลย
โอ้
น่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิของเขาด้วยครับเพราะว่ามันเป็นพื้นถิ่นที่มันอยู่มาจน
ดำรงเผ่าพันธุ์มาครับ
มันก็ พัฒเขาเรียกมันปรับตัวเข้ากับพื้นที่ตรงนั้นไปแล้วนะครับ
ครับ
อืม แล้วอย่างนี้อัลดาบ้ากับซูคาต้าเนี่ยอะไรเลี้ยงง่ายกว่ากันเอ่ย
ผมว่าสุกาต้าก็จะง่ายเมื่อโตแล้ว
อ๋อ
นะครับแต่ว่าอาดาบ้าเนี่ยเลี้ยงง่ายเนี่ยเด็กเลย นะครับ
อืม
แล้วก็ความต้องการแสงแดดก็ไม่เท่าสุกาต้า
อืมต้องการน้อยน้อยกว่า
นะครับ น้อยกว่าแต่ถามว่าต้องโดนไหมก็ต้องโดนแดด
<laughs> ครับ
นะฮะถ้าไม่มีก็อย่างน้อยต้องมีหลอด UVA UV
เขา
นะครับ
รับแดดตรงไหนฮะตร
แต่แสงแดดที่แท้จริงดีที่สุดนะครับ
งกระดูก
จริงครับไม่มีอะไรสู้พระเจ้าให้มาครับไม่
กระดอง
ครับผม
มี
หมอเขารับแดดตรงไหนฮะตรงกระดองเลยตรงกระดองนี่ก็รับได้นะฮะ
ก็ทั้งตัวครับทั้งตัว ส่วนที่เป็นกระดูกนะครับพอโดนแดดเนี่ยเขาจะเก็บความร้อนไว้ในร่างกาย
อ๋อ
วิตามินดีครับ
คือวิตามินดีสังเคราะห์บนผิวหนังนะครับซะส่วนใหญ่
ครับ
นะครับตามเนื้อตามตัวเขานะครับแล้วก็ถ้าเป็นกระดองเนี่ยทำไมมันถึงทนความเย็นในช่วงกลางคืนได้เพราะว่าเขาตากแดดแล้วก็จะเก็บความร้อนไว้อยู่ในแกนกลางลำตัวก็คือในส่วนของโพรงกระดูกต่างๆนะครับ
อ๋อ อืมครับ
ครับหรือไม่ก็โพรงตัวเขานี่แหละครับที่ก็จะเป็นช่องว่างของลำตัว นะครับ
แบบดูแบบน่ารักมาก
ฮะเชื่องมากแล้วก็ติดคนด้วยนะเนี่ย
เป็นสัตว์สังคม
ติดอาหาร
ถ้าเลี้ยงเราเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยมีปัญหาไหมครับ
ฮะ ไม่มีปัญหาครับจริงๆเต่าเป็นสัตว์ที่ไม่ได้สังคมอะไรมากมายอยู่แล้วแต่การเลี้ยงเป็นฝูงเนี่ยมันก็จะมีพฤติกรรมทางธรรมชาติของเขาด้วยนะครับการเลี้ยงตัวเดียวก็มีพฤติกรรมทางธรรมชาติของตัวเขาตัวเดียว
อื ม ครับ
ไม่มีโซเชียลอะไรของเขา
กลายเป็น solitary ก็ได้ใช่ไหม
นะครับ ใช่มันจะอยู่เดี่ยวๆก็ได้หรือว่าจะอยู่กันเป็นฝูงๆก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้
อืม
ไม่ได้มีผลว่าเลี้ยงตัวเดียวแล้วมีปัญหานะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แสดงพฤติกรรมแบบตัวผู้ก็พยายามไปหาตัวเมียหรือว่า ตัวเมียก็อยู่เป็นฝูงกันหรือว่าอาจจะแต่บางตัวมันก็ชอบแอบเดี่ยวๆของมันอย่างเงี้ยครับบางทีจะบอกว่าสัตว์เลื้อยคลานจะเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงกลุ่มผมว่าก็ไม่ค่อยมีผลอะไร
อืม
นะครับ
บางคนบอกว่ากลัวน้องเหงาอย่างเงี้ย
เหงาน่าจะเป็นเจ้าของมากกว่า
อ๋อ เลี้ยงตัวเดียวก็ได้นะครับเลี้ยงเป็น
ได้ครับได้ครับเหมือนอีกัวน่าเหมือนงูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวเดียวก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
อ่าครับ อืมครับ อ่ะพี่เบิร์ดครับ
ครับผม
ที่บอกว่าเต่ามันไข่เนี่ยมันไข่ตรงไหน
ใต้ต้นไม้ครับ
อ๋อใต้ต้นนี้เลย
ไม่เอาตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
ก็คือบนพื้นเลยนะฮะ
มันไม่
ครับใช่ครับ
วางแบบไข่ก็
แต่เขาก็โยนบนดูไข่เขาไม่ห่างไปไหนนะ
อ๋อเป้าไข่
นี่เราดี
ครับผม น่าจะเป็นคอกแรกเลยอย่างที่พี่วีบอกเมื่อกี้ใช่ไหม
เขาคงงงๆอะครับว่าจะจัดการกับไข่เขายังไง
ว่าอะไรประมาณ
อืมยังไม่ขุดนะครับ
ครับโดยปกติถ้าเขาขุดเนี่ยเขาไข่เสร็จเขากบด้วยขาหลังปุ๊บเขาไปเลยนะฮะ
ครับ
เขาไปเลยแต่ที่วนเวียนอยู่กับไข่ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจะจัดการกับไข่ยังไงเนาะอาจเป็นแม่แรกครั้งแรกของการไข่
อ๋อ ครั้งแรก ครับ อืม แล้วอย่างเงี้ยครับ อย่างเต่าซูคาต้าเนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็ขึ้นกันได้เรื่อยๆอย่างอันเนี้ยเหมือนกันไหมครับ
ฮะ จริงๆมันก็มีแอบขึ้นกันนะนอกฤดูก็มีบ้างครับแต่ว่าก็
อืม
ไม่ถี่บ่อยเหมือนสุกาต้า
อ๋อ
ครับ
อันนี้จมน้ำใช่ไหมฮะ
จมฮะจมฮะอันนี้ว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ
อืม
อย่าไปใส่นะครับโยนลงในบ่อปุ๊บหวังดี
คือด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะด้วยนะครับถ้าน้ำลึกเกินไปเนี่ยรับรองว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อ่า
ครับฝาก
แต่
แน่
ถึงเต่าไทยเราด้วยนะครับก็ถ้าเจอก็อย่าไปปล่อย
ถ้าเป็น
อย่า
ๆใช่เต่าบกทุกชนิดครับ
ใช่
ครับ
เราจะสังเกตยังไงก็คือเต่าน้ำเนี่ยในร่องระหว่างนิ้วเนี่ยเขาจะมีพังผืดนะครับเป็นเนื้อเยื่อที่ใช้ว่ายน้ำ
เหมือนเป็ด
นะครับเท้าก็จะแบนๆ
อืม
นะครับส่วนเต่าบกเนี่ยเท้าเขาจะกลมๆเหมือนช้าง
อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ยคือเต่าบกไม่มีสิทธิ์ไปปล่อยลงน้ำนะครับหรือแม้กระทั่งเต่าน้ำเองไปปล่อยแม่น้ำน้ำเชี่ยวๆลึกๆก็ไม่ได้นะเพราะเต่าบาง
อืม
ครับ
ชนิดก็เป็นแค่เต่าอยู่ตามบึงตาม
น้ำนิ่งๆ
พื้นที่น้ำขังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ครับ
อืมน่ารักมาก ราคาเริ่มต้นของอัลดาบ้าเนี่ยสมมุติว่าน้องๆอยากเลี้ยงแบบเอ้ยเจอซูคาต้าเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราซื้อซูคาต้ามาแล้วอยากได้อัลดาบ้าอย่างเงี้ยราคามันต่างกันเยอะไหมฮะ
อ่า โอ้แต่ก่อนแพงมากเลยนะ นะฮะนิ้วละเท่าไหร่นะนิ้วละหมื่น
นิ้วละตอนที่ล่าสุดที่ผมเคยเห็นนะครับนิ้วละ20,000 3 นิ้ว60,000ขายกัน
สามนิ้ว60,000
ลูกเต่านะ
อ่าฮะ
ส่วนเต่าใหญ่นี่ เคยเห็นมากสุดก็คือคู่ละ8 ล้าน
คู่ละ8 ล้าน
8 ล้าน 8 ล้าน5ที่ใหญ่ๆเข้ามาคือใช้นี้นะ
อื ม
ฮะ
คือซึ่งไม่ตายตัวว่านิ้วละหมื่นแล้ว
ไม่น่าจะตายตัว
มันขึ้นอยู่กับใครจะขายเท่าไหร่
เชื่องมาก ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้ซูคาต้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเก็บอีกเยอะเลยเนาะบานเลยนะครับ
<laughs> อีกเยอะเลยอีกเยอะเลย คนละราคากันเลยนะครับอันนั้น
อืม
เด็กๆหลักร้อยอันนี้เด็กๆก็หลักเป็นหมื่นละ
อ่า
นะครับ
อ่า
พี่หมอครับแล้วอย่างซูคาต้าเนี่ยมีโรคพวกนิ่วพวกอะไรพวกเนี้ยของอย่างอัลดาบ้านี่เหมือนกันไหมฮะ
ฮะ แทบไม่เจอนะครับแทบไม่เจอนะครับไม่เหมือนในซูกาต้านะครับแต่ซูกาต้าเนี่ยจะเป็นเต่าที่
อืม
popular มากเลยถ้ามาด้วยอาการไม่เดินตัวพองๆนะครับด้านข้างของเขาพองๆเนี่ยมาส่วนใหญ่ก็เป็นนิ่วกันสัก 70-80% เลย
อืม
อืม
นะครับแต่ส่วนอัลดาบ้าหรือเต่าบกบางชนิดหรือเต่าบกของไทยเนี่ยเราจะเจอน้อยนะครับว่าเป็นนิ่วเพราะว่าอาหารการกินเขา สามารถกินอาหารพืชผักทั่วไปได้
อ่า
แต่ถ้าเป็นสุกาต้าต้องเป็นพืชหญ้าอย่างเดียวหรือไม้อวบน้ำอย่างเช่นพวกกระบองเพชรต่างๆครับ
อ่ะผมเคยแบบเจอให้กินพวกกระบองเพชรพวกเสมาเยอะๆอย่างเงี้ยบางคนก็จะมาติว่ามีปัญหาเรื่องไตเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวไหมฮะ
ครับ เกี่ยวครับเพราะว่าจริงๆในธรรมชาติมันไม่ได้มีให้กินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
อ๋อ
อืม
อืม
เดินไปไกลๆถึงจะได้สักหนึ่งอย่างหนึ่งชิ้นหนึ่งใบอะไรอย่างเงี้ย
ใบ
อืมครับ
ครับ ถ้าเป็นเต่าใหญ่โอเคเขากินได้เยอะตามน้ำหนักตัวเขาแต่ถ้าเป็นเต่าขนาดเล็กๆเนี่ยเราให้แต่เหมาะสมดีกว่าแล้วก็เน้นเป็นหญ้าเป็นหลัก
ครับ ครับ
80-90% ไปเลยครับ
แต่ก็พอกินได้แต่ให้มันเหมาะสม
ครับผม กินได้กินได้ ใช่ไม่ใช่ว่าวันนี้ผักก็ผักทั้งวันเลยพรุ่งนี้หา
อ๋อ
เออ
หญ้าไม่ได้ก็ผักอีกอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เป็นนิ่วแล้วก็อาจจะ
อ่า
ทำให้ทางเดินอาหารผิดปกติได้ครับ
อืมแล้วอย่างอัลดาบ้าอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่ามันเป็นโรคเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นโรคอะไรบ้างฮะ
ครับ อัลดราบ้าที่เราเจอถ้าเป็นตัวเล็กๆนะครับก็ภาวะปอดอักเสบมี
อืม
นะครับทางเดินอาหารอักเสบจาก
โปรโตซัว
โปรโตซัวต่างๆพยาธิต่างๆเราก็เคยเจอ
อืม
นะครับก็คือเป็นได้เหมือนเต่าอื่นๆนั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่าเขาจะมีความทนต่ออาหาร ในบ้านเรามากกว่านะครับ
อ๋อ
ครับก็กินพืชหญ้าได้เห็นเมื่อกี้กิน
เอา
ใบไม้แห้งก็กินได้
ใบไม้แห้งอ๋อครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาดำรงชีวิตแบบเนี่ยนี่กินเองเลยนะครับ
อืมแบบ
อันนี้
อืมไปไม้แห้งก็กินเองนะ
กินได้ครับผม้
โอ
เขาแค่ต้องการความหยาบจากพืชอาหารแค่นั้นเอง
สบายมาก อืม
นะครับแล้วก็เวลาเขาได้โปรตีนส่วนหนึ่งก็เป็นโปรตีนที่ผ่านจากอาหารเข้าไปในร่างกายเขานี่แหละและส่วนหนึ่งก็เกิดจาก
อ่า
แบคทีเรียต่างๆที่เจริญในทางเดินอาหารแล้วสร้างโปรตีนให้กับเขา
อ๋อ
ครับผม
อืมครับ อ่ะพี่เบิร์ดครับที่พาผมมาอยู่หน้าตู้เย็นทำไมเนี่ยพี่
ครับ ไข่เต่าอัลดราบ้าครับ
เอาเหรอผมนึกว่าแบบเอ้ยมัน
อันนี้เป็นตู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นตู้ฟักไข่
หิวน้ำ
อ่า
ครับผม
อ๋อ
ที่เพิ่มเติมมามีระบบความชื้นเพิ่มขึ้นมา
ก็จะ ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้เย็นมากนะไม่ได้แบบตู้เย็นนะครับ
อ่า
ก็ควบคุมอุณหภูมิก็27 28 30นะ
ถ้าตู้เย็นปกติมันก็จะประมาณ7 4 องศา 7องศาถ้าเบียร์วุ้นนี่ก็ประมาณติดลบ
4 องศา
ครับก็อุณหภูมิตอนนี้ของเราอยู่ที่27นะ 27
27นะ
อ๋อเรา
นะครับความชื้นอยู่ประมาณ 80แล้ว
27 82 นะ
ครับผมไข่เต่าอยู่นี่แถวๆอันดาบ้านะ
ก็คือตู้เย็นที่เอามาโมนะ
ไข่เต่าอะไรที่ว่า
อันดาบ้า
อันเดลบ้านะครับโอ้
ใช่ครับ จริงๆปีนี้เป็นปีแรกเลยเนาะจริงๆก็
ครับที่เราตื่นเต้นเรื่องอันดาบ้ากันนะครับเพราะว่าเอฟโรนานะครับ
เอเวโรนาได้เป็นคนแรกเลยฟักเป็นตัวแล้วนะครับ
ใช่ครับโดยที่พี่เอกลำปางนะครับผม
ครับ
ก็ออกมาละอดัมอีฟนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีครับเป็นเรื่องน่ายินดีที่เร
ปีแรกเนาะ
เราทำได้แล้ว
าทำได้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทั้ง หลายๆคนนะครับที่ให้ความรู้เรานะครับแล้วก็ขอบคุณทั้ง หลายส่วนที่ผลักดันให้เราจนมีไข่
ครับ
ครับผม
ครับ เป็น9ฟองแรกของเชียงราย
ครับ พ่อก็เป็นเจ้าดำเกิงนะครับผมหนุ่มน้อยนำเข้ามานะครับผมแล้วก็เมียตัวเมียก็เป็นเจ้าเฮงเฮงนะครับเป็นเต่าแรกที่เข้ามาในเมืองไทยเลย
นะ
อันนี้อยู่มาแล้วกี่วันครับในตู้นี้ครับ
นี้อยู่ตั้งแต่วันที่20กว่าเดือนที่แล้ว
เดือนนี้เหรอฮะ
ใช่ครับเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
ต้นเดือน
ต้นเดือนใช่ไหมก็ร่วมเดือนแล้วล่ะ
เริ่ม ร่วมเดือนแล้วจะต้องใช้เวลารอไปถึงเมื่อไหร่ครับ
90 วันนะครับ
90 วัน
ครับก็อย่างน้อยก็มี 2 เดือนกว่าๆต่อจากนี้นะหมายถึงว่ามันต้องโดยเฉลี่ยก็ประมาณ90
ก็เรา 3 เดือน2 เดือนกว่า
วัน
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดฟักนะพี่กระซิบบอกเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวเอาเลย
นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยว
จะเป็นอาราบ้าสัญชาติไทยแล้วนะ
ครับสัญชาติเชียงราย
สัญชาติเชียงราย
เชียงราย
เราเห็นสัญชาติลำปางแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นสัญชาติเชียงรายกันนะครับ
พี่หมอคือแบบได้ความรู้เยอะมาก
ครับ
นะครับผมอ่ะโอเคครับพี่หมอครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากน้องๆทางบ้านไหมครับสำหรับจะเลี้ยงสัตว์หรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับจริงๆการเลี้ยงสัตว์มันไม่ได้ยากหรอกครับเพียงแต่ว่าเราต้องศึกษาเขาก่อนว่าเราชอบสัตว์ประเภทไหน
อืม
แล้วก็สัตว์ประเภทไหนมีวิธีการเลี้ยงอย่างไรนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือนอกจากมีความรู้ก่อนที่จะนำมาเลี้ยงนะครับก็คือเราจะต้องมีพื้นที่ให้เขาด้วย
อ๋อ
นะครับศึกษาให้ถ่องแท้จริงว่าพื้นที่เรากับไลฟ์สไตล์เราอ่ะก็คืออย่างเด็กนักเรียนที่ยังต้องไปเรียนเช้าจดเย็นอย่างเงี้ยเราต้องมาดูแค่ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องดูสัตว์ที่เหมาะสมกับ การทำงานหรือไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยนะครับ
อืมอย่างบางคนไม่มีเวลาจะเลี้ยงเต่าเอาไปตากแดดอย่างนี้ก็ต้องไม่ได้เนาะ
ก็ ไม่ได้ครับหรือจะใช้หลอดอย่างเดียวก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าหลอดบางประเภทให้
อ๋อ
UVA ไม่เพียงพอก็จะเป็น
ใช่
ภาวะโรคกระดูกได้หรือว่าภาวะ MBD ได้
คือ
อืม
ครับ
บางทีเห็นว่ามันหลอดมันยังมีแสงอยู่เนี่ยแต่บางทีสารเคลือบด้านหน้ามีการเสื่อม
ฮะ
อ๋
ใช่ครับ
เมื่อถึงอายุการใช้งานแล้วแม้ว่ามีแสงอยู่ก็ต้องเปลี่ยน
อ อ๋อ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
อืมสู้ธรรมชาติไม่ได้
ใช่ครับ
ธรรมชาติดีสุด
เมื่อเราตอนเด็กๆอ่ะอาจจะเลี้ยงยากสัตว์หลายๆชนิดนะครับพอโตขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถปล่อย outdoor อย่างเช่นพวกเต่าเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะเลี้ยงง่ายไปเลยครับเพราะว่าเขาอยากได้แดดเขาก็จะได้แดดเขาไม่อยากได้แดดเขาก็หลบร่มของเขาเอง
อืม อ๋อ ครับ
ครับผมก็จะไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นก็เน้นเรื่องอาหารและความสะอาดแค่นั้นเอง
อ๋อ
ครับผม
อืมอ่ะโอเคครับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้เนาะรบกวนพี่หมอนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมช่อง B Bank Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณพี่หมอทั้งสองนะครับ
คร
ครับ
ขอบคุณพี่เบิร์ดครับ
ับ
ครับยินดีครับ
ผมคร
ครับสวัสดี
ผม
ับ
ครับ
ครับ
โอเคบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย